มาจ้ามาทำน้ำจิ้มสุกี้อร่อยอร่อยกัน วิธีทำง่ายอร่อยด้วย อืม สูตรเคล็ดไม่ลับของน้ำจิ้มสุกี้นี่ง่ายมากเลย อันดับแรกเรามาคั่วเม็ดงากันก่อนเลยจ้า อย่าลืมเปิดไฟอ่อนๆคั่วนะคะ คั่วให้มันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นก็พักให้เย็นก่อนเลย ตอนนี้เรามาปั่นน้ำจิ้มของเราก่อนเลย อันดับแรกวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมก็คือพริกชี้ฟ้าแดง ขอแนะนำใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เผ็ด หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยกระเทียม อัตราส่วนทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เต้าหู้ยี้ น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเหยาะนิดๆก่อนนะคะ อย่าเหยาะเยอะเกินไปเพราะเต้าหู้ยี้มันก็เค็มอยู่แล้ว และตามมาด้วยน้ำตาลทราย เสร็จแล้วเราก็เตรียมปั่นได้เลย ปั่นเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็พักน้ำซอสของเราไว้ก่อน ตอนนี้เรามาตำงาของเรากันเลยค่ะ งาของเราไม่ต้องตำให้ละเอียดนะคะ แค่ทุบลงไปเบาๆ แล้วก็ขยี้ขยี้มันแค่นั้นก็พอละค่ะ อย่าให้เป็นผงเลย ถ้ายังเห็นเป็นเม็ดๆอย่างนี้อยู่ก็โอเคแล้ว วัตถุดิบทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็มาเตรียมตัวต้มซอสของเราได้เลยจ้ะ นำซอสที่เราปั่นเสร็จนั้นใส่เข้าไปในถ้วย อันที่ปั่นของเรามันจะมี ซอสของเราอยู่อย่าเพิ่งเททิ้งนะคะ เอาไว้ใส่น้ำ แล้วก็เทลงไปในซอสของเราเตรียมต้มพร้อมกันเลยจ้า ก่อนต้มเรามาปรุงรสกันก่อน ใส่ซอสพริกลงไปตามมาด้วยซอสมะเขือเทศ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยจ้า จำไว้นะคะ ก่อนจะเอาไปต้มลองมาชิมรสชาติกันก่อน รสชาติปรุงได้ตามใจเลยนะคะ จะหวานจะเปรี้ยวจะเค็ม แล้วแต่ใจจะปรารถนาเลยระหว่างต้มอย่าลืมไฟเบาค่อยไปอ่อนนะคะ อย่าต้มไฟแรงเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึง พอน้ำเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปก่อน แล้วตามมาด้วยงาที่เราทุบไว้เมื่อกี้นี้ ใส่ลงไปได้เลยจ้า สูตรนี้วางเก็บไว้ครึ่งปี ประมาณหกเดือนก็ไม่เสียนะคะ แต่ต้องใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ไม่ใช่แค่นั้น สูตรนี้ยังเอามาขายได้เลยนะคะ รสชาตินี่ไม่แตกต่างกันในร้านเลยเอาละจ้า เสร็จแล้วปิดไฟได้เลย สูตรนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมอ่ะ ลองทำดูนะคะ ทำแล้วมาบอกมาเล่าสู่กันฟังว่าโอเคหรือเปล่า ซอสนี้กินพร้อมกับซุกี้หรือหมูกระทะก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย